เรื่องเล่าวันนี้จะยังคงอยู่ที่วัดป่านาสีนวล เป็นเรื่องราวของแม่หนูนวลพิลึกนาเช่นเคย ครอบครัวพิลึกนา มีพ่อโฮมแม่หนูนวลและลูกสาวสองคน เมื่อสละที่นาสร้างเป็นวัดป่านาสีนวล มีพระมาอยู่เป็นเจ้าอาวาส พ่อโฮมแม่หนูนวลก็ทิ้งบ้านในหมู่บ้าน ทิ้งการเลี้ยงหมูเลี้ยงวัว มาสร้างบ้านเล็กๆอยู่ริมวัดเพื่อดูแลพระอาจารย์และวัด ลูกสาวสองคนก็ทิ้งงานที่กรุงเทพมาดูแลวัดและพ่อแม่ พากันถือศีลแปดตลอดเวลา แต่ไม่ได้โกนผมบวชแบบแม่ชี ครอบครัวยังเหลือการทำนาปลูกข้าวและทำสวนปลูกผักต่างๆที่พอจะปลูกได้ เพื่อประกอบเป็นอาหารขึ้นโต๊ะถวายพระ เพราะสองสามีภรรยาและลูกๆล้วนเป็นคนไม่มีหนี้ พ่อโฮมแม่หนูนวลก็มีเงินฝากเงินเก็บอยู่ส่วนหนึ่ง จึงไม่ต้องดิ้นรนหาเงิน ทำนาก็พอได้ขายข้าว ถ้าแล้งก็พอได้เอาไว้กิน ก็พากันสละชีวิตทั้งชีวิตเพื่อพระพุทธศาสนา มีศรัทธาแรงกล้าฝ่ามรสุมต่างๆมาได้ แม้จะเลิกทำงานหาเงินหนักๆ แต่ก็มาหนักตรงดูแลต้นไม้ที่ปลูกใหม่ ทั้งหิ้วน้ำไปรด ลากสายยางไปรด ทำหมดทุกอย่างเพื่อให้ต้นไม้โตจนหลังคดหลังงอ วันหนึ่งแม่หนูนวลป่วยอย่างหนัก ร่างกายอ่อนแอลงจนแม่หนูนวลเองรู้สึกตัวเองจะไม่รอด แล้วแม่หนูนวลก็ฝันไปว่าหลวงพ่อคำผองวัดป่าพิทักษ์ธรรม มาบิณฑบาตหน้าบ้าน แม่หนูนวลก็ไปใส่บาตรหลวงพ่อในฝัน เมื่อตื่นขึ้นมาแกก็บอกว่าคงไม่ตายหรอก หลวงพ่อมาโปรดแล้ว แล้วแกก็หายป่วยไปตามลำดับ แต่ความป่วยไข้เป็นของธรรมดาที่เราต้องพบเจอ แม่หนูนวลก็ป่วยลงอีกครั้ง อาการก็หนักแต่ไม่ได้ไปโรงพยาบาล ตอนนี้แม่หนูนวลผู้สละทุกอย่างแล้วไม่กลัวแม้แต่ความตายที่ใกล้เข้ามา จะตายก็ไม่กลัวอะไรแล้ว เมื่อร่างกายอ่อนแอลงมากๆ แม่หนูนวลก็ฝันไปว่า มีผู้มารับที่หน้าบ้าน เอารถคันงามพอประมาณ เป็นผู้ชายสองคนบอกว่าจะมารับยายไปอยู่บ้าน สร้างบ้านไว้รอยายแล้ว พร้อมกับชี้มือไปที่บ้านหลังหนึ่ง บ้านนั้นเหมือนลอยอยู่ในอากาศเป็นบ้านหลังสีแดงงดงามใหญ่โต แม่หนูนวลตอนนี้ผู้มีร่างกายอ่อนล้า เกิดไม่อาลัยในร่างกายนี้อยากจะไปให้พ้นพ้นก็คิดว่าจะไปกับเขาแล้ว แต่ยังไม่ทันจะได้ขึ้นรถไปกับผู้มารับ พระอาจารย์ก็ลงมาจากเขตสงฆ์รีบเดินเข้ามาหาทำทีโบกไม้โบกมือห้ามไม่ให้ไป และเอามือโบกไล่คนที่มารับให้ไปเสีย แล้วก็พูดกับแม่หนูนวลว่ายายอย่าฟ้าวไป บ้านแดงๆนั่นบ้านฝาเชื้อราตัวเบิ่งดีๆ อย่าฟ้าวไปอาตมาสิเฮ็ดให้ใหม่งามกว่านี้ แม่หนูนวลก็เชื่อฟังไม่ไปกับเขาคนมารับก็กลับไป พอตื่นมาอาการป่วยก็ค่อยๆบรรเทาและหายป่วย แต่อีกราวสองเดือนต่อมาแม่หนูนวลก็ป่วยอีกครั้งและล้มด้วย คราวนี้ก็นอนซมอย่างอ่อนแรง และคืนนั้นแม่หนูนวลก็หลับไป ก็ฝันเห็นชายสองคนที่มารับกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับรถคันใหม่ใช้ไลกว่าเดิม บอกว่ามารับยายไปอยู่บ้าน บ้านหลังใหม่ของยายโน่นเห็นไหม แวววาว สวยงาม พร้อมกับชี้มือไปที่บ้านหลังใหญ่ สีสันแวววาวระยิบระยับ แต่ตอนนี้แกกลับไม่รู้สึกอยากจะไปเหมือนครั้งก่อน แค่อยากจะไปดูบ้าน แค่คิดเท่านั้นแกก็มาอยู่ที่บ้านหลังนั้นแล้ว พื้นบ้านนั้นแวววาวระยิบระยับละลานตาเลยทีเดียว ปัดโธ่ พื้นมาเหลื่อมแท้ สิบ่มื่นล้มตายบ่ที่นี่ เหลื่อมปานนี่ แกคิดในใจ สองคนก็ตามมาอ้อนวอนให้แกอยู่บ้านหลังนี้ ไม่ต้องกลับ แกบอก อยู่บ่ได้ดอก บ้านมันเหลื่อมโพด ย่านมื่นล้มตาย ยายปวดเหี่ยวสิมาขอเข้าห้องน้ำ พูดเสร็จเท่านั้นโถส้วมไม่รู้มาจากไหนวิ่งปรี๊ดมาหยุดอยู่ตรงหน้าแม่หนูนวล ทำเอาแกงุนงง มาตั้งอยู่กลางบ้านแบบนี้ใครจะกล้าฉี่ แกก็บอกกับคนที่มารับว่าแกจะกลับแล้วไม่อยู่หรอก คนที่มารับบอกยายนี้เรื่องมากจัง คนอื่นๆอยากมาอยู่แต่ยายกลับไม่อยากอยู่ แปลกคนจริง แต่แม่หนูนวลก็ไม่สนใจบ้านหลังนั้นเลย เดินแวบกลับมาที่บ้านหลังน้อยตัวเองเช่นเดิม เมื่อตื่นจากฝัน แม่หนูนวลก็รำพึงในใจว่าเออ คงจะยังไม่ตายไวๆนี้หรอก ถึงตายอย่างน้อยก็มีวิมานหลังโตรออยู่ แต่ยังอยากอยู่ดูแลพระอาจารย์ไปนานๆกว่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวพิลึกงาครับ